กายมันเกิดดับได้อยู่แล้ว ความคิดมันก็เกิดดับไปบางทีเราเดินไปความคิดก็ไปคิดเรื่องนู้นอ่ะมันดับไปมาคิดเรื่องนี้อ่ะดับไปคิดเรื่องนี้อีกแล้วอ่ะกลับมาเรื่องเดิมอีกแล้ว คิดเรื่องพระอ่ะพอพระไม่อยู่อ่ะผมคิดถึงอีกแล้ว เห็นไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้ความคิด เพราะฉะนั้นอย่าไปมุ่งที่ความดับ แต่ถ้าเกิดเรารู้เท่าทันความคิด มันจะดับเอง อ่า อ่า การปฏิบัติกับมรรคมวลต้องแยกกันนะ เหมือนเรากินข้าวกับกินน้ำนะ ข้าวมันเป็นของหยาบ น้ำมันเป็นของเหลวนะ มันคนละส่วนกันใช่ไหม ปฏิบัติก็คือปฏิบัติ มวลก็มวลไปใช่ไหม เมื่อเราปฏิบัติแล้วเนี่ย เราต้องเห็นว่าความมวลเนี่ย มันเป็นโทษ คือมันเป็นโทษ ถ้านักปฏิบัติต้องเห็นว่าความมวลเป็นโทษ ก็คือความเพลินความพอใจ ถ้าเราปฏิบัติมันต้องรักความสงบ มันจะตรงกันข้ามกับพฤติกรรมไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเรายังมักมวลยังไม่ได้เป็นนักปฏิบัติ อ่าเอาตรงๆเลย บ้านเราเนี่ยพระอาจารย์ไม่พูดปฏิบัติเพราะว่าพวกเราชอบ เห็นไหมมีงานอะไรเนี่ย ยิ่งหมอลำพวกเราชอบ พระอาจารย์จะดู แต่ถ้าเกิดพวกเราพร้อมที่จะนิ่งสงบแล้ว เริ่มจะเบื่อหน่ายความสนุกแล้วเนี่ย อยู่แบบสายป่า นิ่งสงบไม่มีพิธีอะไร เข้ามาต่างคนต่างอยู่ไม่ต้องพูดอะไรมาก นะ ปฏิบัติเอาเอง เดี๋ยวถึงเวลาพระอาจารย์ก็จะมานั่งคุยอย่างเงี้ยแหละ อยู่เงียบสงบ นั่นแหละมันจะได้เห็นข้างใน มันคลื่นเคงเยอะ ไม่ใช่ว่าเราอยู่ไม่ได้นะ พระพุทธเจ้าบอกมันเป็นที่อโคจร มันไม่ใช่ที่สำหรับพระที่ตั้งใจเพื่อมุ่งนิพพาน เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นถ้าเรามุ่งนิพพาน โยมแม่ก็เหมือนพระ ทุกคนเหมือนกันหมด มันต้องต้องเข้าใจว่าความมักมวลมันเป็นหนทางสู่นรก เพราะมันหลง อย่าไปตามกิเลสเกิดอย่าไปตามมัน นักปฏิบัติจะมีนิสัยคือจะไม่ค่อยพูด พระอาจารย์ถ้าไม่จำเป็นพระอาจารย์ไม่จับไมค์พระอาจารย์อาจารย์ไม่พูด จะไม่ค่อยคุย สองจะเป็นคนที่นิ่งสงบ สามก็จะอยู่แบบความเรียบง่ายความสันโดษ คือพอใจในสิ่งที่ตนมี คือมันจะมีธรรมอยู่ภายใน จะไม่ชอบความครื้นเครงความสนุกสนานมาก เพราะจิตพ้นจากสิ่งเหล่านี้แล้ว มันไม่ต่างอะไรสัตว์นรกอะ ที่เต้นอยู่ในกระทะทองแดง สมัยพุทธกาลท่านยิ้มเนาะ เห็นพวกสัตว์นรกเห็นเปรต ท่านยิ้มไว้ พอท่านพ้น พอท่านพ้นท่านสงสาร โอ้ ทำไมเนาะเนี่ยพวกนี้นะ ไปต้องไปเต้นกลางแดดเหมือนถูกแผดเผาเหมือนตกนรกทั้งเป็นอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นต้องเห็นภัยไหม ว่าอย่าไปสนุก ให้รักความสงบ เพราะสนุกนี้มันก็ไม่ทำให้เราให้เราดีขึ้นหรอก มันเป็นแค่ช่วงอารมณ์ เนาะ เพราะฉะนั้นต้องปรับเปลี่ยน คนไหนนิ่งๆ ครื้นเครงยังอยากสนุกอยู่ แต่นี้มันเสียเวลา เราลัดมาให้แล้วทางพ้นทุกข์มีอยู่แล้ว แล้วเราจะไปคล้องไปแวะเสียเวลา ใช่ไหม ตอนนี้มันก็เห็นใจคือทางนี้ก็ชอบสนุกด้วยเขาก็จัด ก็พากันพากันหลงพากันผิดไปหมดเนี่ย เนี่ยมันเป็นกรรมใช่ไหม มันเป็นกรรมที่ทำให้เราไม่ได้ยินได้ฟังธรรม มันก็พาไปเห็นไหม แล้วชาวบ้านแล้วก็ไม่รู้เนี่ยเห็นไหมพาไปเนี่ยจัดงานพากันก็เหมือนพากันตกนรกอ่ะ แล้วถามว่าถ้าเกิดเราเต้นกันอย่างนั้นเราสนุกกันอย่างนั้นเดี๋ยวไหม ถ้าเกิดสมมติเราเป็นลมตายอ่ะ
บาปอีก
ก็ตกนรก แต่ถ้าเกิดเราอยู่นั่งเงียบๆนะนั่งอยู่นิ่งๆที่บ้านเนี่ยนั่งฟังธรรมบ้างถักพวงมาลัยบ้างให้มีสติมีสมาธิอยู่เนี่ยถ้าเราตายไปด้วยสติสมาธิสุคติภูมิไปเป็นเทวดา สิ่งที่เราทำเนี่ยไปรออยู่หมดแล้วไปรับผลผลบุญที่เราทำถวายทานน้ำเนี่ยอาหารเนี่ย สองถ้าเป็นสมาธิไปเกิดเป็นพรหม สบายอยู่เป็นพรหมเห็นไหม นั่งเข้าแต่ฌานและสมาธิ ไม่ต้องลำบาก นะต้องแยกนะพระอาจารย์มาอยู่แต่ละที่ พระอาจารย์อยากให้เรื่องการปฏิบัติเพราะนี่มันเป็นทางมันเป็นสิ่งที่ประเสริฐได้ยินได้ฟังและโยมแม่สามารถพ้นจากความความแก่ชราได้ ไม่ต้องมาทุกข์ไม่ต้องมาเป็นโรคไม่ต้องมากินไม่ต้องมา เป็นอย่างเงี้ยมันทรมานพระอาจารย์ยังอายุสามสิบเนี่ยต้นๆเนี่ยพระอาจารย์ยังเห็นว่ามันเป็นทุกข์มันเป็นภัย มันปรารถนาไม่อยากเกิดอ่ะ เห็นไหมเนี่ยคือถ้าปฏิบัติถ้าเราเห็นตามความเป็นจริงชื่อว่านักปฏิบัติเราต้องทิ้งความสนุก เราต้องเห็นว่าความสนุกเนี่ยเป็นหนทางสู่นรก ความสงบเป็นหนทางสู่สุคติสู่เทวดาสู่รูปพรหม แล้วก็สู่นิพพานได้